ลุงปุ้น เว้ย <laughs> รู้จักชื่อตัวเองด้วย รู้จักลุงปุ้นย้ายที่นอนใหม่อ่ะลูกฮะจะอยู่ข้างนอกแล้วใช่ไหมไม่อยู่ข้างในแล้วใช่ไหม ฮะ ข้างในมันกว้างไปใช่ไหมลูก อยู่ตรงนี้มันแคบๆและอบอุ่นใช่ไหม โอ้ยลุงปุ้น กระลำ อยู่ตรงนี้นิ่งเลยไม่ไม่อยากเข้าข้างในแล้วนะคะเนี่ยนี่ลุงปุ้นของเรา ไข่ ข้าวตังสมชาย ใบตอง ใบตองเอ้ย เอ้ยเพิ่งเสร็จงานตอน สิบเอ็ดโมงสาม สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเพิ่งเสร็จงาน เปลี่ยนทรายแมว พอดีทรายแมวหมดนะคะทรายแมว ตามกระบะทรายหมด ก็เลยต้องทำเองเลยนะคะเพราะว่าน้องๆเขาจะได้ อื้อฉี่กันสบายๆ ตักอื้อตักฉี่เช้ามาอื้อฉี่ก็เยอะเนาะแมวเยอะเนาะแมวเป็นร้อยนะคะก็เช้ามาอื้อฉี่ก็เยอะก็ต้องตักนะกว่าจะเสร็จ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเลี้ยงแมวเนาะ เลี้ยงแมวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ว่าก็เราทำด้วยใจนะคะ มันก็เลยทำให้เรามีความสุขกับการเลี้ยงแมวนะคะ ใช่ไหมใบบุญใบบุญเอ้ย น้ำข้าว ข้าวสุกก็สุกกินอาหารเปียกแล้วให้กินอาหารเปียกนะคะเพราะว่าเขาปากเจ็บ แต่เขาอ้วนนะ ข้าวสุกเขาอ้วนแต่เขาจะปากเจ็บนะคะกินยายากหมอบอกว่าโอ้ใครป้อนยาข้าวสุกได้เก่งมากหมอยังพูดอย่างนี้เลย <laughs> หมอบอกว่า ถ้าไม่เก่งป้อนยาข้าวสุกได้ได้นี่คือพี่เก่งมากหมอบอก ขนาดฉีดสเปรย์ยังยากเลยสเปรย์เข้าปากหมอมีสเปรย์ให้ให้นะคะเวลาฉีดนี่ต้องได้แผล ฉีดสเปรย์ใส่ปากว่าข้าวสุกเนี่ย ปากเขาเปื่อยไง แล้วก็ต้องใช้สเปรย์ฉีดเข้าไปนะคะ ใบตาใบตองใบตองสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะเร็วๆกินอิ่มละ นอนสบายใจแล้วแต่ละคน อิ่มกันแล้วไปดูข้างในซิเป็นยังไงบ้าง นี่ใครเอ่ยนี่ใครเอ่ยชื่ออะไรนะลืมชื่อชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรคะ ฮะ หนูชื่ออะไรคะ ทุกคนเชื่อไหมสมองไม่เกียงเวลามันไปอ่ะมันจำไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เกียงตามตาม ตามตามลูกตั้งพักแล้วไม่เกียงนึกชื่อลูกไม่ออกดูดูสมองนะเวลาเวลามันจะไปนะอายุเยอะแล้วเนาะ ก็เวลาจำ <laughs> จำชื่อลูกไม่ได้ไข่หวานเออเนี่ยไข่หวานไผ่ทองบทจะลืมก็ลืมนะคะบางทีอ่ะเออ นะไม่ใช่ว่าสมองดีตลอดเวลานะคะ <laughs> จะลืมก็ลืมแก่แล้ว อะไรลูกอะไร กินกันอิ่มแล้ว กินกันอิ่มแล้วใช่ไหมอาหารเปียกให้อาหารเปียกมันเหลืออยู่ ให้อาหารเปียกจ้ารู้แล้วค่ะลูกรู้แล้ว กินกันอิ่มแล้วนะสบายแล้วลูกเดี๋ยวค่อยออกให้ได้รับวัคซีนเข็มที่สองก่อนค่อยออกนะรู้ไหม ลิลี่ทำอะไรลูกลิลี่ก็อยู่อยู่ข้างนอกแล้วไม่ยอมเข้าข้างในละลิลี่ อีคิวซังกับชินจังแอบดูอะไรฮะ เปลี่ยนทรายแมวนะคะทรายแมวอันนี้ตรงห้องตรงนี้ใส่เป็นทรายแมวเต้าหู้ผสมกับทรายแมวธรรมดา กลัวว่าจะเปลืองนะคะก็เลยต้องผสมจริงๆใช้เฉพาะทรายแมวเต้าหู้ก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่แม่เกียงกลัวเปลืองก็เลยต้องผสม มีอยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะส่งทรายเต้าหู้มาให้แม่เกียงใช้นะหอมมากหอมมากๆและใช้ดีมากจับจับก้อนฉี่ก้อนอื้อได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าแม่เกียงก็กลัวมันเปลืองก็เลยผสมนะคะแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์เกลอนีดนะคะแบรนด์นี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะลองหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะใช้ดีมากๆเลยลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะแบรนด์นี้ใช้ดีจริงๆเจ้าของแบรนด์น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ เขาตั้งใจทำ ทรายแมวเต้าหู้เนี้ยออกมา ให้ดีนะคะแล้วก็ใช้ดีจริงๆและหอมเทเนี่ยบ้านนี่หอมไปหมดเลยนะคะหอมกลิ่นนมเบาๆนะคะ เขามีอยู่กลิ่นเดียวนะคะกลิ่นนมเบาๆอ่อนๆใช้ดีมากๆเลยลองหาซื้อนะคะท่านไหนที่เลี้ยงแมวอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะใช้ทรายแมวตัวนี้กลิ่นจะหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะลองมาใช้ดูนะคะทุกคนจะได้รู้ว่าหอมแบบละมุนมากๆค่ะ ว่ายังไงเฝ้าอะไรลูกเฝ้าอะไรน้องฮะพี่แซมพี่แซมเป็นไงบ้างพี่แซมลงมานอนตรงนี้แล้วนะคะลงมานอนเบาะแล้ว เวลาแม่ดูเห็นพี่แซมค่อยออกมานอนที่เบาะนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศค่อนข้างจะ เย็นๆหน่อยนะคะเขามานอนที่เบาะ พี่แซม เขาเริ่มคุ้นเคยแล้วแหละแต่ว่าเขาไม่ยอมออกนอกห้องเขาคงเป็นแมวชอบอยู่อิสระไม่ชอบไปยุ่งกับใครนะคะ เป็นไงบ้างลูกเดี๋ยวไปดูเด็กน้อยก่อน เป็นไงบ้างลูกกินอาหารเป็นไงบ้างกินอาหารเปียกเป็นไงบ้างหืม สู่ขวัญสู่ขวัญตัวที่ไม่สบายนะคะสู่ขวัญ พาขวัญ สีเขาจะเหมือนแม่เขา ได้กินอิ่มแล้วนะลูกอิ่มสุขสบายแล้วจ๋าจ๋าแม่เขาเดี๋ยวคงอ้วนนะคะทำหมันแล้ว จอมขวัญ รับขวัญจ้ารู้แล้วค่ะลูกจ้าจ้ารู้แล้วค่ะลูก อืมอ่า อ๋อเลขออกอะไรบอกก่อนเลขออกอะไร ห้าห้าเหรอใช่เหรอ ฮะห้าห้าเหรอรับขวัญบอกเลขหน่อยสิ รับขวัญ ไหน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 ขอคุยหน่อยไหนเลขออกอะไร รับขวัญเลขออกอะไรลูก บอกทีเดียวจบเลยไม่พูดแล้ว ออกอะไรลูก แต่งตัวก่อน โอ้ยพ่อพ่อแม่คอยฟังอยู่เลขออกอะไรคะ ออกอะไรคะ ฮะ ไม่บอกแล้วทีเดียวห้าห้า <laughs> ห้าห้าแล้วโอ้ถ้าใครถูกนะโอ้คงได้ค่าขนมแน่เลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าใครถูกจะทัน อ๋อห้าห้าอ๋อห้าห้าโอ้ยทุกคนทันไหมเนี่ย เลขออกอะไรคะ เลขอะไรคะ ไม่บอกแล้วเท่านั้นนะคะทุกคนตามนั้นนะ เออ <laughs> อย่าหลงเชื่อนะคะ <laughs> อย่าหลงเชื่อนะ เขาพูดเล่นๆเฉยๆนะคะไม่ต้องหลงเชื่อนะ <laughs> เป็นการบันเทิง <laughs> คำพูดนี้เป็นการบันเทิงนะคะอย่าหลงเชื่อนะ พิ <laughs> พิจารณญาณให้ดีนะคะพิจารณญาณให้ดีนะคะอย่าหลงเชื่อนะ <laughs> เจ้าแม่ส้มโอเป็นไงไม่อยู่ห้องแล้วเนาะ เก่งมากตบคนโน้นทีตบคนนี้ทีเจ้าแม่ส้มโอเก่งมากทะเลาะกับใครรู้ไหมคะนี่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 ชินจังทะเลาะกับชินจัง ส้มโอ เจ้าแม่ อะลิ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  ลิลิจ๋า เด็กน้อยจะเดินไปไหนคะ เด็กน้อย เดี๋ยวอีกวันสองวันให้กินอาหารแต่ไม่มีลองลองบ้างนิดหน่อยแต่เขาไม่กินเขากินไม่เป็นมีลองให้แตะแตะให้แตะดูอาหารเปียกนิดนึง กินไม่เป็นยังกินไม่เป็นกินนมแม่เขาอยู่ ก็เลยไม่ต้องกินนะคะ นะเด็กน้อย อยู่นั่นไปก่อนนะลูก วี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  วีครับเดี๋ยวรถก็มาแล้วลูกสั่งรถให้แม่วาส่งมาให้แล้วแต่ยังไม่ถึงน่าจะวันวันพรุ่งนี้น่าจะถึงนะคะรถเขา สั่งทำนะคะลองดูซิว่าจะจะใช้ได้ไหม ตระกูลสาย สายฟ้าตัวใหญ่มากลูกสายฟ้าสายฝนทำอะไรกันลูกเล่นอะไรกันหืมกระบะทราย เอ้า มีทุกจุด ใบตองคนสวยว่าไงคะ นอนสบายเลยใช่ไหมอากาศดีตรงนี้ลูก ฝนตกปอแปะปอแปะนะคะฝนเมื่อคืนฝนตกหนักเลยแต่ว่าตอนเช้านี่ก็ตกปอแปะปอแปะเขานอนสบายเลยนี่อากาศดีนอนสบายใช่ไหมใบตาล สบายเลยใช่ไหมลูก ใบตาลคนสวยของแม่ ของพ่อพ่อแม่ด้วยนะคะ มาเดินออกมากัน แสงดาวว่าไงลูกแสงดาวคนสวยคนสวยของแม่ แสงดาวแสงเทียน แสงจันทร์นะคะนี่แสงดาว แสงเทียนแสงจันทร์แสงเทียนกับแสงจันทร์อยู่ตรงนี้นี่แสงจันทร์อยู่ตรงนี้นะคะแสงเทียน ลูกของแม่ชาโคชาโคอยู่นู่นนะคะนี่กลุ่มนี้ เลี้ยงกลุ่มนี้มาก็ เกือบสองปีน่าจะสองปีได้แล้วมั้งเกือบสองปีนะคะกลุ่มนี้ เลี้ยงแมวก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ เราต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตต้องเลี้ยงเขายาวๆนะคะไม่ใช่ง่ายนะ ก็ตอนนี้ช่วยทางไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเฉพาะแถวบ้านนี้ก็เยอะแยะมากมายแล้วนะคะ โอ้โห ดูดูดู ดูกล้วยไข่นอนโอ้ยสบายเลยลูกกล้วยไข่กล้วยไข่กับปลาทูนี่หน้าตาคล้ายกันจนแม่จำผิดเลยนะคะดูเขานอนสบายมากๆเลยลูกๆเอ้ย